สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าเทคนิคในการสอนออนไลน์เนี่ยย่าทำยังไงนะคะทำยังไงบ้างอาจจะพูดไปแล้วบ้างในบางคลิปนะคะวันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าพวกเทคนิคเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนพัฒนากันไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่รู้จบ ทีนี้ย่ามีอะไรใหม่ย่าก็จะมาเพิ่มเติมให้นะคะเพราะฉะนั้นคลิปหนึ่งกับ <coughs> แต่ละคลิปเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับเทคนิคในคลิปนี้อันดับแรกก็คือการสร้าง lesson plan นะคะซึ่งย่าพูดอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว lesson plan ของย่านะจะทำทุกคาบทุกคาบอย่างเป็น step 1 2 3 4นะทำอะไรมั่งทักษะเริ่มทักษะ listening เป็น writing พอ writing เสร็จคุณก็จะได้ reading คุณก็จะได้ present นะคะ presentation มี writing by creating idea อะไรอย่างเงี้ยคือมีทุกรสชาติทุกทักษะนะแต่มุ่งเน้นให้เป็นการทำเป็นการทำไม่มีกากบาทไม่มีนะคะทีนี้ตัว lesson plan ของย่าเนี่ยย่าทำเป็น step แล้วย่าก็รวบรวมทุกคาบนะคะทุกคอร์สของคอร์สแต่ละคอร์สก็จะทำไว้ให้รวบรวมไว้ทั้งหมดนะว่าสอนอะไรไปบ้างนะคะตอนแรก lesson plan ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบคร่าวแต่พอเราแชร์เพจนะคะแชร์บนหน้าจอ เราก็จะสอนไปบนนั้นมันก็จะเกิดเป็น detail มันจะมีเนื้อหาประกอบคำบรรยายอะไรเงี้ยลงลึกนะเราก็จะเก็บสิ่งเหล่านั้น ซึ่งบางทีเนี่ยไอ้พวกเทคนิคพวกเกร็ดพวกเนี้ยบางทีมันปิ๊งมาในขณะนั้นนะคะเราก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปเราก็ทำเป็น mark สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เด็กได้เห็นว่าอันนี้เป็นตัวที่เพิ่มเติมมา additional information พวกนี้ย่าก็จะรวบรวมนะคะเป็นทั้งคอร์สเก็บไว้นะคะถามว่าเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ refer อ้างถึงใน next course ถามว่าใช้เหมือนเดิมไหม ไม่ เพียงแค่เป็นไกด์หรือว่าเป็นการเปรียบเทียบว่าโอเค English 2 เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับผู้เรียนว่ามีระดับเป็นยังไงนะคะ เราจะไม่ ตัดเสื้อโหล เรายังไม่ตัดเสื้อโหลนะคะ อันเนี้ยอันดับแรกต้องมี เราก็ต้องทำ หนัก หนัก ถือว่าหนัก ทำทั้งสัปดาห์ <laughs> ทั้งสัปดาห์ มันจะชนกันพอดีชนยังไง ชนขั้นตอนที่2ไง เพราะคุณให้ lesson plan ไปให้ work ไป ใช่ไหม work เป็น assignment ไปปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้อะไรกลับมา คุณจะได้งานไง ใช่ไหม ซึ่งเป็นข้อ2งานคุณจะกลับมานะคะ สอนไปวันนี้ ส่งมาวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือตลอดสัปดาห์เด็กไม่ทำอย่างเงี้ย เด็กก็จะทยอยส่งมา อันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่ง ย่าก็จะต้องตรวจทุกคน ตรวจงานยังไม่พอต้องมีคอมเมนต์ ย่าจะไม่ใช่ตรวจงานแบบถูกผิดถูกไหมคะ แต่เราจะต้องคอมเมนต์ว่าคุณทำตรงนี้ดีแล้วนะ อันตรงนี้คุณดีนะ คุณใช้ความคิดตรงนี้ดีนะ แต่ถ้าคุณมีแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตรวจงานของย่า มันก็ take time take time a lot อะ take time so much so เป็นอะไรอะ hard work เลยอะ hard work เพราะว่า โอ้คอมเมนต์แต่ละคนนะ ลงบน ตอนแรกก็ลงบนไลน์อ้าว เฮ้ย เอาขึ้นบนเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็เอาไลน์เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็คีย์ มันจะสะดวกกว่า ทีนี้แบบนี้ทุกคนอยากได้คอมเมนต์ค่ะ ใช่ไหมทุกคนอยากได้คอมเมนต์ ไม่ได้อยากได้ว่าถูกผิดหรือได้คะแนนเท่าไหร่ แต่เขาก็อยากได้คอมเมนต์ว่าเขาทำเป็นอย่างไร เขาต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน เขาใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยแหละ positive comment มันถึงเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นนะตรงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณการตรวจงานนะคะ ก็ยังมีเทคนิคนะ การสร้างการคอมเมนต์งานเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ อย่างพวกร้องเพลงอ่ะ commentator เหรอย่าก็ต้องเป็น commentator อะไรที่ดี อะไรที่ยังต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย ต้องใช้แบบนั้นน่ะนะ นี่เป็นประเด็นที่2แล้วมันก็เกือบมาถึงอีกครบรอบสัปดาห์ ย่าก็จะต้องเริ่ม lesson plan ใหม่ ส่งไปให้เขา นี่มันเป็นวงจรของมันอยู่อย่างนี้ ทั้งสัปดาห์แทบไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย แค่งานนี้ก็หมดเวลา พอมาตรงนี้แล้ว มาข้อ 3 ผู้สอนเนี่ยต้องใช้แอปเป็น ต้องใช้แอปเป็นการสอนการคอมเมนต์งานเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพิมพ์ใส่ในไลน์อย่างเดียวนะ เบื่อแล้วงานเบื่อ บางที คอมเมนต์บนที่นอนเลยอะบนเตียงนอนอะดึกแล้วมืด มืดดึกแล้ว แต่เราต้องทำงานแข่งกับเวลา ตื่นมาตีหนึ่งตีสองอะไรบางทีก็มาตรวจ เราใช้อะไรล่ะ บางทีเขียนไม่ทันใจ กด ไอ้ตัว record อะ ไมโครโฟนอะ ในไลน์อะแล้วพูดลงไปเลย พูดพูดพูด ซึ่งเด็กก็ชอบอีกอ่ะ เขาได้ยินเขาได้ฟังเสียง อาจารย์พูดกับเขา มันเหมือนแสดงความ จริงใจอ่ะ เราก็คอมเมนต์ลงไปเป็นการพูด พูดลงไปเลย นะ ทั้งพูดเขียน เห็นไหมคะ ทั้งพูดทั้งเขียน สารพัด แก้ให้ไหม แก้ <laughs> ใส่สีแดงก็ต้องเอาไปลงใน Word แก้ให้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามาช้าไม่แล้วนะคะ ไม่แก้ค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลา นี่คือการ participate นะทั้ง writing speaking นะคะ เพราะฉะนั้น ย่าก็จะต้องใช้แอปหลากหลายมากมายนะในการสอนเนี่ย ทั้ง LINE ทั้ง บน PC Word อะไรต่ออะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ อันที่ 4 พัฒนาการเรียนรู้ด้วยการขยายโอกาสในการเรียนรู้ นะคะ ก็คือ การทำคลิปเนี่ย ที่ ในคลิปที่ผ่านมาที่พูดถึงว่าเราย่าจะต้องทำคลิป ใส่ลงไปในไลน์ ตอนแรกเริ่มแรกเลยย่ามีคลิปที่บรรยายลงใน YouTube เนี่ยแหละ แต่ทีนี้ย่าเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นประโยชน์ในการสอนนะย่าก็เลยเอา YouTube แชร์เข้ามาใน LINE เพื่อให้เขาได้รู้ว่า ย่ามีการ ให้ความรู้ในเรื่องนี้อย่างไร ก็เอาไป วางให้ เอ๊ะแต่ทีนี้เนี่ย เริ่มเห็นดี เพราะว่าย่าทำคลิปคือตอนแรกก็ไม่อยากโชว์คลิปให้เด็กดูถูกไหม เอามาพูดใน YouTube เสร็จแล้วเอ๊ะมันเนื้อหาเดียวกันเราก็น่าจะให้เด็กได้เห็นนะคะคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราออกซูมนั่นแหละ ก็เลยเอามาวาง เลยนี้คราวนี้ก็เลยเป็นไอเดียตอนนี้กำลังเป็นไอเดียใหม่ในการทำคลิปแล้วลงไปสอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้เกิดโอกาสไงขยายโอกาสให้เขาได้เห็นได้มีช่องทางในการ ศึกษาหาความรู้ ไม่ใช่รอที่ครูเข้าซูมอย่างเดียว หรือว่าได้ดูจาก lesson plan ที่ให้แล้วเตรียมตัวไม่ใช่ ได้เรียนรู้รายละเอียดไปด้วยเลยจากคลิปนี้ ขั้นที่1แหละขั้นที่1จาก lesson plan ขั้นที่2จากคลิป ขั้นที่2จากคลิปนี่ยังไม่ได้เรียนจริงเลยนะ ขั้นที่3ถึงจะเรียนจริงในซูม3ตอน นะเพราะฉะนั้นเขาจะได้ย้ำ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 นะคะใน1บทเรียนเนี่ย เขาจะได้ อะไรอ่ะได้โอกาสในการทบทวนหรือว่า พัฒนาอย่าง step by step นะคะถ้าอะไรที่ยังไม่เข้าใจเขาก็มาดูในคลิปนะว่า อาจารย์มาพูดในรายละเอียดว่าอย่างไรเขายังไม่เข้าใจอีกเก็บไว้เก็บความสงสัยว่ามาถามในซูม ใช่ไหมทุกอย่าง นะคะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอะไรฮะ พัฒนาตัวของเขาเองได้นี่ คือ self study นั่นเอง self study ด้วยการเตรียมทำงานไว้ก่อน เตรียมทำงานไว้ก่อน นะคะเพื่อที่ว่าถึงเวลานะคะเขาก็มีงานส่งได้ เรื่องเหล่านี้เป็นการ motivate หรือ encourage นักเรียนให้ หมั่นเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ time management ต้องมี วินัยต้องมีนะคะไม่ใช่ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงแบบ ไม่คุ้มค่าเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ส่ง สื่อเข้าไปนะคะส่งสื่อเข้าไปในหลายๆสเต็ป นะให้เขา เหมือนกระตุ้นให้เขาเข้ามาสนใจ เข้ามาสนใจเข้ามาเรียนรู้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เปิดโอกาสให้หลายช่องทาง เบื่อแบบนี้มาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เข้าใจก็ฟังอันนี้ฟังอีกทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปแทนที่จะเห็นกันในซูมอย่างเดียวนะคะ ก็มาเห็นในรูปแบบที่ ผู้สอนมี acting แปลกๆพูดคนเดียวแต่อาจจะต้องสร้างลุคให้มันดู ดีหรืออะไรประเภทนั้นนะคะก็ หลากรสชาติไป ก็อาจจะ motivate ได้ในส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคเนี่ย มันมีเยอะในการสอนออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่เทคนิคเฉพาะใน เวลาที่สอนเท่านั้น ย่าใช้เวลาทุกเวลา นะคะเท่าที่จะทำได้โดยใช้อะไรฮะ ใช้ออนไลน์เป็นหลัก เมื่อออนไลน์แล้วมันไม่มีเวลานะคะ ใช่ไหมคะไม่มีเวลาตอนไหนก็ได้นะคะอย่าไปคิดว่า เฉพาะ3ชั่วโมง ที่เขา specify ไว้ให้ว่าบ่ายโมงถึง4โมงเย็นเท่านั้นที่คุณจะสอนเด็กได้ ไม่ใช่ นะคะมันไม่ใช่นี่ไหนหมายถึงว่าคนที่ devote ใช่ไหมคนที่เสียสละเขาก็จะให้ทุกเวลานาทีเพราะว่า ส่งไปมันก็ไปค้างไว้ถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เขาก็ได้เรียนแต่ถ้าเขาไม่เปิดก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราผู้ให้เราก็ให้หลากหลายล่ะ นะคะแต่เขาจะรับหรือไม่นี่สินี่ก็เป็นเรื่องของเขาแล้วล่ะ นะคะ นี่สิ่งเหล่านี้ก็คือเทคนิคที่ ของย่านะ เพราะย่าคิดว่า เขาอาจจะให้ค่าสอนเราใน3ชั่วโมงนะแต่ความเป็นผู้สอนผู้ให้ มันไม่มี ข้อจำกัดแห่งเวลาเลยอะ เพราะเราอยากให้เขาได้ในสิ่งนี้ จะมีข้อจำกัดในเวลาเนี่ยคงไม่ได้แต่ก็เป็นโอกาสอันดีที่ ในยุคนี้ในยุคเทคโนโลยีมันมีอะไรที่มัน support เรา อย่างมากที่เราสามารถจะทำได้ให้กับผู้เรียนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นะคะอย่างตอนนี้นะคะ เราก็ใช้เวลาในการมาทำความรู้ให้กับคนทั่วไป นะคะ อันนี้ เป็นการให้ความรู้กับผู้สอนท่านอื่นๆที่มีความสนใจเข้ามาฟัง นะคะโอเคค่ะสำหรับ เทคนิค การสอนออนไลน์ของย่าใหญ่นะคะก็คง มีเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะพบกันในหัวข้อต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามมาเป็น Subscriber ให้กับ ย่าใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ